行吧？
OK OK。
เออแบบไม่ติดไม่หลุดไปอย่างเงี้ย
就那种无执无
啊啊，
แบบไม่เกิดไม่ดับไป
放的，不生不灭的，
เออแบบไม่พ้นไม่ไม่พ้นหรือพ้นหรือไม่พ้นไปอย่างเงี้ย
那种解不解脱都不
ไม่มีทั้งพ้นไม่พ้นไป
没有什么解不解脱的。
彻底身心呐，安心呐，
在
啊
วางแล้ว
อืม
嗯
แต่ให้มันไปด้วยกัน
但是让它共同同步，跟万事万物，这样才能
สรรพสิ่งมันจะได้เป็นมหากรุณา
，O
为大
ถึงแล้ว
OK
悲。
เอออย่างเงี้ยเหลืออย่างเดียวเท่านั้นก็คือไป
OK
现在就只剩下同步、共同
ด้วยกันกับทุกอย่าง ทุกอย่างทุกอ
OK
跟所有，
ย่างสวยเหี่ยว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 
跟所有一起，
啊啊
เออมันเป็นมหากรุณา
让它作为
啊
มันไม่ใช่แค่วาง
大悲的。它不是光只是放心啦、放啦、没什么啦，
มันไม่ใช่แค่ไม่มีอะไร แต่หมายถึงทุกอย่าง
但是指的是
嗯
มันไปด้วยกันมัน
所有
嗯
จะได้ปอกกันไป
要共同一起，这样才能同步的度化，
啊啊
นะมันจะได้ล้างกัน
啊啊，OK
这样才能同
ไปว่างล้างกันไป
OK OK，
步的清洗跟清洗。
啊啊嗯，
อืม
我有点咳嗽，
ก็โอเคเพิ่งจะนั่ง
没关系。
啊
เมื่อวานรถที่เรานั่งมามันไม่ค่อยดีเท่าไหร่
昨天的车不是很好， <laughs> 那个空气
哈啊，
出来的车，
รถมันเน่าเกินไป
那个车的空气太糟糕了。
昨天睡睡得好吗？
นอนหลับดีไหมนอนหลับ
นอนหลับดีวันนี้เพราะว่าท่านไม่ได้พักเท่าไหร่ที่ผ่านมา
对，因为龙婆
งานเยอะ
工作量太大了，这
งานโปรดงานนั่นงานนี่มันเยอะ
一段时间过来啊，各方面的工作啊、度化啊都太忙，很少休息。
ไม่ค่อยได้พักเท่าไหร่
是的，我我感觉两个月没见龙婆瘦了，他可能他有点太辛苦了，
嗯，รู้สึกหลวงพ่อผอมแล้ว
อืมมาดี
太辛苦了。
很很很正常，
อ้วนแล้วไม่ดี
挺好的，胖了不好，
哈哈哈哈，对，
อ้วนก็ต้องมาลดน้ำหนักอีก
胖了还得减肥。
<laughs> 是是是，嗯，我我我上次在寺院住了七个月，瘦了一十五斤，
พักที่โรงไอ้พักที่วัดเจ็ดเดือนแล้วก็ลดลงประมาณสิบกิโล
อืมดีมาก
嗯，
ดี
挺好的。
但精神状态比过去好很多。
ก็เอาส่วนเกินออก
把多余的都拿出来，
อืมเอาส่วนเกิน
啊，OK OK OK OK，
ออกทำให้เหลือได้พอดี
就是都会剩下的
จะได้เพรียวหน่อยจะได้คล่อง
啊啊
轻盈
หน่อย
啊啊，OK
一些，顺
ไปมานี่นั่น
OK，
畅一些，
โน่นจะได้คล่อง
来去啊，才能顺畅轻盈一些。
啊啊 OK OK，
อืม อึดอัดมากก็ไม่ดี
太压抑也不好。
啊 OK，
แล้วก็จิตเนี่ยแค่อุปโลกใช้งาน
度化的时候就用那些不为意识的，
ตัวรู้ตัวเห็นเนี่ยแค่อุปโลกใช้ใช้งาน
那个所知所见只是虚构起来工作。
แต่เนื้อหาที่จะใช้โปรด
但是你要真的度化的话，真正度化的话，世间的话，就是用一些
สังสารวัฏจริงๆเนี่ยก็คือสิ่งที่ไม่ใช่จิต สิ่งที่มันไม่ใช่ทั้งใช่ทั้งไม่ใช่เออ
不为意识的，那些是和不是都不是的，
สิ่งที่มันไม่เกี่ยวทั้งเกี่ยวทั้งไม่เกี่ยว
那些关和不关都无关的。
เวลาใช้โปรดจริงๆเนี่ยก็ดับล้างว่างล้างเนี่ยเราใช้สิ่งที่ไม่ใช่จิต
当你真正化的时候，心变清洗，空清洗的，那就用那些
ใช้สิ่งที่สิ่ง
不为意识的，
ในสิ่งที่มันไม่ใช่ทั้งใช่ทั้งไม่ใช่
用那些是和不是都不是的同步一起。
ไปด้วยกัน ต้อง ต้องแตกฉานด้วย
你要辨识
ในเวลาที่ใช้ดูใช้รู้ใช้เห็นเนี่ยก็เรียกว่าแค่อุปโลกใช้จิต
了，所以当你用所知所见的时候，它只是虚构起来使用意意识，
อุปโลกใช้จิตเนี่ยอุปโลกเองก็เป็นกรรมในตัวอุปโลก
虚构所知、虚构见，已经是一种业障，
เออดังนั้นก็ให้ล้างไปด้วย
所以同时要清洗。
ไม่ก็ไม่ใช่อะไรในไม่ไม่ไม่ไป
不的话，就不是什么在不和不不
ไม่ใช่ก็ไม่ใช่อะไรในใช่ในไม่ใช่ไป
是的话，就不是什么在是不是。
แต่มันจะได้ไม่มัวแต่เป็นมโนกรรม
这样的话，才不会着为意识业障。
สิ่งที่ไม่ใช่จิต
那些不为意识的，
สิ่งที่มันไม่มีทั้งใช่ทั้งไม่ใช่
那些是和不是都不是，
สิ่งที่มันไม่มีทั้งเกี่ยวทั้งไม่เกี่ยว
那些关和无关都没有，
สิ่งที่มันไม่มีทั้งมีทั้งไม่มี
那些有和没有都没有，
เรียกว่าว่างล้างหรือคงจริงสี่นะเรียกว่าว่างล้าง
那叫空清洗，叫做空清洗，
เรียกว่าดับล้างนะ
或者叫做心
ชิเมชิงสี่
啊，
ดังนั้นก็อย่ามัวแต่อุปโลกใช้จิตเพลิน
所以不要只顾着
ใช่ไหมไม่งั้นมันจะมีแต่มโนกรรมกับมโนกรรม
太多的运用意识啊，或者是享乐
ตัวรู้ตัวเห็นตัวนึกตัวคิดอะไรต่างๆที่ปรุงความเห็นปรุงความหมายก็
意识，要不然的话，你就只是在念头装扮啊、虚构啊、虚构的啊，
ในฐานะอุปโลกใช้งาน ชั่วคราว
暂时性。
มันก็เป็นกรรมในตัวอุปโลกนั่นแหละเรียกว่ามโนกรรม
它本质上就是自带业障，这叫意识业障、念头业障。
ด้วย ดังนั้น ไอ้เนื้อหาเหล่านี้มันไม่ใช่เนื้อหาในการโปรด
所以的话，一些内容的话，它
แต่มันเป็นเนื้อหาที่เรียกว่ากรรมสัมผัสกรรมสัมพันธ์
不是度化的内容，它是业力的关联，业力的接触，
มโนสัมผัสมโนสัมพันธ์นี่ก็เรียกว่ามโนกรรมสัมผัสสัมพันธ์
它是意识的关联，
นั้นสัตว์โลกที่มันเป็นไปตามกรรมก็มันอยู่แค่
念头的关联，业障的关联。众生他造的业力重，因为他就是在意识的接触、意识的关联。
มโนสัมผัสมโนสัมพันธ์ สัตว์โลกที่เป็นไปตามกรรมก็เพราะมันอยู่แค่ไอ้มโนสัมผัสมโนสัมพันธ์
所以众生他要随缘随业，就是因为他就是在念
มันอยู่แค่จิตกับสรรพสิ่ง
在念头对万事万物。
ไอ้สิ่งที่ไม่ใช่จิตเนี่ยมันไม่เป็น
但那些不为意识的，他不为。
ไอ้สิ่งที่ มันไม่มีทั้งมีทั้งไม่มีเนี่ยมันไม่เป็น
那些有和没有都没有的，他
มันเป็นแต่มโนกรรมมันก็เลยเป็นไปตามกรรม
如果只是念头业障，那么就是随着冤业的这个念头来轮回和轮转。
วนเวียนไปตามกรรม สิ่งที่มันไม่มีทั้งเกี่ยวทั้งไม่เกี่ยวแล้วก็ใช้สิ่งที่มันไม่มี
那些关和不关都无关的，所用那些
ทั้งเกี่ยวทั้งไม่เกี่ยวเนี่ยโกรธ
没有关和不关的话，
เรียกว่าไร้ร่องรอยล้าง
叫痕迹清洗我们。
ไม่ใช่ใช้ความเห็นโกรธไม่ใช่ใช้ความหมายโกรธ
不是用知见，不是用含义去度化，
ความเห็นความหมายมันจะอยู่ได้แค่มโนกรรม
知见含义，它只能是在念力意识的业障
มโนทิฏฐิ มโนกรรม
层面上，就是知见业力的这个层面上，
จะใช้โกรธไม่ได้
你无法以此去度化。
เพราะฉะนั้นเนื้อหาที่มันโกรธจริงๆเนี่ยที่มัน
所以真正度化的内容，
ไม่เป็นสัมภวะเนี่ย
那些不为轮回的，
สิ่งที่มันไม่มีทั้งเกี่ยวไม่เกี่ยว
就那些没有什么关
สิ่งที่มันไม่มีทั้งไม่ทั้งไม่ไม่
关的，又没有什么不和不，
สิ่งที่มันไม่มีทั้งใช่ทั้งไม่ใช่
那些就没有什么是和不是，
เออสิ่งที่มันไม่มีทั้งจริงทั้งไม่จริง
那些就没有什么真或不真的，
สิ่งที่มันไม่มีทั้งมีทั้งไม่มี
就没有什么有和没有的，
เรียกว่าสิ่งที่ไม่ใช่จิต
那个叫做不为意识，
สิ่งที่ไม่ใช่จิตแล้วก็สิ่งที่มันไม่ใช่สรรพสิ่ง
那些不为意识，而且不为万事万物。
จะได้ ว่างล้างกันไป
这样才能空清洗开。
ก็ต้องตรัสรู้ว่า
所以你要知道
เนื้อหาอะไรที่มันเป็นเนื้อหา
是什么样的内容，
ในการโปรดขององค์พุทธองค์มหาบารมี
你度化的内容属于中国世尊的，
เนื้อหาอะไรที่มันไม่ใช่เนื้อหาแห่งกรรมก็ต้องตรัสรู้ในส่วนนี้ดีๆในส่วนไหนที่เป็นสัดส่วนของกรรม
不为业障的内容，你要好好了。哪一部分是业力那部分的，
ก็ต้องตรัสรู้ในสัดส่วนของกรรมกรรมก็มีเป็นทุกกริยาในกรรม
所以你要能够辨识。业障它本质上就是带苦的，
คือทุกกริยาในกรรม
它就是苦性与这种业力，苦与业力。
กรรม แล้วสิ่งที่มันไม่เกี่ยวทั้งเกี่ยวทั้งไม่เกี่ยวก็ไปด้วยกันเลยสรรพสิ่งจะได้ไล่ร่องรอยล้างกันไปว่างล้างกันไป
那些关和不关都无关，就共同把万事万物共同这样才能够来清洗它。
สิ่งที่มันไม่มีทั้งมีทั้งไม่มีนี่ก็ไปด้วยกันเลยกับสรรพสิ่งมันจะได้ว่างล้างกันไปดับล้างกันไป
那些有和没有都一起，跟万事万物同步，这样才能熄灭清洗，熄灭清洗。
ไม่ใช่มัวแต่ใช้ตัวรู้กับสรรพสิ่งใช้ตัวเห็นกับสรรพสิ่ง
不是只顾着认知的知对万事万物，用的见去对万事万物，跟念头想法
ใช้ความนึกความเห็นความหมายกับสรรพสิ่งไอ้นั่นมันได้แค่กรรมกับสรรพสิ่ง
对万事万物，
ยังไม่ใช่เนื้อหาของการโปรด
那这就是万事万物，它就不是度化的内容，它是业
มันคือกรรม มโนกรรม
念
วจีกรรมกายกรรม
业业行为业，
อย่ามัวแต่กรรมกับกรรมอย่างเดียวงั้นมันจะรับไม่ไหว
别只顾着当下的业跟业，要不然你会
ว่ารับไม่ไหวคือเวทนามันจะจับนิวรณ์จะจับ
接不了，接不了就是你的受会浓，
วิบากมันก็จะจับ
你的业力就会浓，
รอบแห่งการวนเวียนมันก็จะจับถึงก็เวียงมาเวียงไป
那么循环就会
จะรับไม่ไหวมันจะทนไม่ไหว
浓郁，晃来晃去的，那你受不了，就忍不了。
ดังนั้นก็ใช้สิ่งที่มันไม่เกี่ยวทั้งเกี่ยวทั้งไม่เกี่ยวไปด้วยกัน
所以的话，就用那些关和不关都不关的痛，
สิ่งที่มันไม่มีทั้งเกี่ยวทั้งไม่เกี่ยว
那些跟关和不关都无关，
สิ่งที่มันไม่มีทั้งไม่ทั้งไม่ไม่
跟不和不不都无关，
สิ่งที่มันไม่ใช่ทั้งไม่ทั้งไม่ไม่
跟不和不不都不是，
สิ่งที่มันไม่ใช่ทั้งเกี่ยวทั้งไม่เกี่ยวไปด้วยกัน
关和不关都无关的事情，
สิ่งที่มันไม่มีทั้งใช่ทั้งไม่ใช่
就没有什么是和不是的
ก็ไปด้วยกัน
就放一起。
ถ้ามันมีแต่ใช่มีแต่ไม่ใช่มันก็มโนทิฏฐิ
如果只有是没有不是，
มโนกรรม
那么就是知见业障，知见业障，业有业障，
ตัณหาทิฏฐิโมหะทิฏฐิมโนทิฏฐิก็คือกรรมมโนกรรม
知见业障就是意识业障，
ทิฏฐิก็เป็นกรรมชนิดหนึ่ง
知见也是业障的一种，
เกิดมโนกรรม
就是意识业障。嗯，
สิ่งที่มันไม่เกี่ยวกับใช่ไม่ใช่
那些跟是和不是无关的，
สิ่งที่มันไม่เกี่ยวกับไม่และไม่ไม่
那跟不和不无关的，
นะ จะได้ว่างล้างไปดับล้างไป
这样才能空清洗，熄灭清洗。
สิ่งที่มันไม่มีทั้งเกี่ยวทั้งไม่เกี่ยว
就那些关和无关都没有，
จะได้ไร้ร่องรอยล้างไป
这样才
นั่นแหละเนื้อหาที่มันไม่ใช่จิต
这就是
เนื้อหาที่มันไม่ใช่กรรม
不为意识的内容，
เนื้อหาที่องค์มหาบารมีทั้งหลายใช้โปรด
不为业障的内容，是所有诸佛世尊用度化的内容。
ดังนั้นเมื่อจะวโลกพฤติกรรมขึ้นมาในหนึ่งขณะรู้หนึ่งขณะเห็นหนึ่งขณะจิตก็ล้างไปด้วย
所以当他的生于一一念之一念的见，你要
สิ่งที่มันไม่มีทั้งมีทั้งไม่มีไปด้วยกันด้วย
得清就那些有和没有都没有的要
สิ่งที่มันไม่เกี่ยวทั้งเกี่ยวทั้งไม่เกี่ยวก็ไปด้วยกันด้วย
那些关和无关都无关
มันจะได้ล้างมโนอุปโลกไปด้วย
的，在同时的清洗是过起来的意识。
ถ้าไม่ล้างไปด้วยไม่สรุปล้างไปด้วยดีๆมันก็จะกลายเป็นมโนกรรมที่ตกค้าง
如果你不清洗然后那么就是形成
แล้วก็กลายเป็นวิบาก
意识业障搁置，然后造业。
อันนี้ก็ได้ตรัสรู้ในเนื้อหาการโปรดดีๆเพราะว่า
所以好好的要了化的
ส่วนไหนเป็นกรรม ส่วนไหนที่มันไม่ใช่กรรม
部分为业的，哪部分不为业，
ก็รู้จักใช้
你要
รู้จักปลกใช้ แล้วก็รู้จักล้าง
的去动用，然后懂得清洗。
รู้ล้าง เออ แล้วมันจะไม่ใช่ตรงจิตตัวเอง
这样它就自动不会注意意识。
พอดับล้างไปบ้างล้างไปก็บอกเขา
到
จิตเป็นตัวใช้งานเฉยๆ จิตมันเป็นตัวใช้งานเฉยๆ
就是意识不要久久的。
เออ ตัวใช้งานก็เป็นกรรมในตัวใช้งานเอง
你如果久久的注意意识的话，就开始业力
ล้างไปด้วย
不断清洗。
เออ สิ่งที่มันไม่ใช่ทั้งใช่ทั้งไม่ใช่ก็ล้างไปด้วย
那些是和不是都不是的就清洗，
ไปด้วย ในสิ่งที่ไม่ใช่จิตไปด้วย
它就重复的不，
สิ่งที่ไม่ใช่จิตก็ ก็ไม่ใช่มันทั้งใช่ทั้งไม่ใช่นั่นแหละ
就所谓的不为意识，就是是和不是都不是，
ถ้าไม่มีก็ไม่มีมันทั้งมีทั้งไม่มีนะ
就有和没有都没有。
นะนี่นะ
啊，
ขั้นหมดขั้น
消散了。
ขัดเป็นแต่นำให้ไปวิบากรุ่นแรกก็มีอะไรแต่แล้วก็แต่สรรพสัตว์ที่มีกรรมตระกูลเดียวกันเขาก็จะต้องมาร่วมกันเราก็โหสีฟัง
但是现在都被
ไม่มีมันทั้งมีทั้งไม่มีไปด้วยกันนี่แหละทุกอย่าง
有和没有都没有吗？
อืม
所有。
แต่ง่ายๆจบง่ายๆแต่ง่ายๆจบง่ายๆเพราะประโยคเดียวก็ไม่ได้เอาประโยคเดียวประโยคนี้เดี๋ยวเหลือในประโยคนี้สรุปง่ายๆ
แต่สิ่งที่ยากของธรรมศาสตร์คือเป็นประโยคเดียวนี่แหละที่มันยังเอาอยู่
อืมก็ต้องใช้ฟังแบบสมุจเฉทอ่ะใช้ฟังแบบสมุจเฉทเพราะว่ามันเริ่มต้นในการจับต้องมันเริ่มต้นในตัวจะเอาแม้แต่ประโยคเดียวมันก็ต้องมาล้างกันในประโยคเดียวนี่
แม้แต่สิ่งที่ถ่ายทอดว่ามันเป็นสัจธรรมของที่องค์พุทธะกล่าวแล้วจริงๆมันก็ไม่สามารถที่จะ
อืม
ไม่ยึดไม่หลงยึดไม่หลงติดได้
เป็นเรื่องของวิบากถ้ามันจะปฏิเสธงานมันก็ต้องเอาเอาซะหน่อย เรียนก็มาแล้วเนี่ย มันมีเศษวิบากนี้
แล้วทำไมคำพูดซึ่งคำพูดที่องค์พุทธะกล่าวคนสามารถรู้ได้ แต่สิ่งที่องค์พุทธะกล่าวหรือสืบทอดมาคนไม่อาจรู้ได้เลย
คือเวลาที่ท่านกล่าวท่านจะกล่าวตามสถานการณ์ตามโอกาส แล้วก็พยายามคือถ้าบารมีท่าน ด้วยเนื้อของท่านเรื่องที่ดับล้างไปพร้อมกับมันที่ ดับล้างไปพร้อมว่างล้างไปพร้อมกับสิ่งที่ท่านกล่าว รองรับกันหมดเนี่ยคำพูดคนนั้น แต่เวลาที่คนมาสืบทอดตามในตามเนื้อหามันไม่ได้รองรับคำพูด เนื้อหามันไม่ได้ มันไม่ได้ ออกมาเป็นคำพูด มันไปเอาคำพูดมาเป็น สิ่งที่ยึดเอาในคำพูดของท่าน แปลนั้น จะเหมือนท่านได้ยังไงเพราะของท่านเนื้อหาอยู่แล้วเวลากล่าวมาก็เนื้อหาก็รองรับคำพูดรองรับบัญญัติ ก็เรียบร้อยไปด้วยกันเลย แต่ของสังสารวัฏมันเริ่มต้นในการเอา เอาซ้อน บัญญัติมันไม่ใช่เนื้อหารองรับบัญญัติ ฉะนั้นก็ต้องอาศัยการกรองบัญญัติล้างบัญญัติกันไปเรื่อยๆจึงค่อยเป็นเนื้อหา ตามบัญญัติ นี่มันก็ต่างกันแค่นี้เอง ดังนั้นทุกอย่างมันก็ต้องจากไม่เอาทั้งเอาทั้งไม่เอามาด้วยกันเลยเป็นเนื้อหาไปเลย แล้วก็มาถ่ายทอดเป็นคำพูด ที่ไม่ใช่เอาในสิ่งที่พูด มาถ่ายทอดเป็นบัญญัติที่ไม่ได้เอาในสิ่งที่เป็นบัญญัติ เนื้อหารองรับบัญญัติเนื้อหารองรับสิ่งที่กล่าวสิ่งที่พูด แล้วผู้ฟังก็จะง่ายขึ้น อืมใช่นั่นเอง แต่ถ้าบัญญัติมันมาก่อนแล้วเนื้อหามันยังไม่ไม่ไม่มี มันก็ พร้อมกันไปไม่ได้ นอกจากผู้มีที่วาสนาบารมี ก็ไป ย่อยสลายเองก็แตกแตกฉานเองแล้วก็ จบตามนั้นเอง ผู้มีที่วาสนา แบบนั้น ก็เอาไป แล้วก็ไปการกรองกรองทิ้งตัวกรองเอง สรุป ทิ้งตัวสรุปเองแล้วก็จบ ได้อย่างนี้ แต่ทั้งนี้ทั้งนั้นมันก็เกี่ยวกับกรรมวิบากของ สารมูลเราด้วย ถ้ามันมีกรรมวิบากในการปฏิเสธมามันก็ต้องเอา เอาเพื่อใช้วิบาก หรือว่าใช้วิบากจากตัวปฏิเสธก็มา เป็นรูปแบบของการใช้วิบาก จนกว่าจะไม่เอา เนี่ยมันเกี่ยวกับกรรมวิบากด้วย ผมว่าก็คือ ก็ต้องยอมรับในข้อนี้ด้วย แต่เวลากล่าวเวลาพูดก็ต้องกล่าวในสิ่งที่ล้างล้างในสิ่งที่กล่าวเอง เป็นวันเด็กอย่าให้มันเป็น ทิ้งไว้เป็นร่องรอยเพื่อจับต้องได้ ต้องใช้คำพูด ที่มอบให้แล้วเขาเอาเอาไปเอาไปจับต้องไม่ได้จริง คือจับต้องถึงแม้ตัวเองจะมีนิสัยจับต้องแต่มันก็จับต้องไม่ได้นาน จำต้องได้สลายกันไปตามประโยชน์นั้นมันใหญ่ ต้องการฟังการใช้คำพูดให้มันพอดี พอดีกับที่ที่ ดำริไปแล้วระลึกไปแล้วสัญญาไปแล้วเนี่ยมันก็ล้างในตัวสัญญานั้นไปด้วย จะมากก็ตามน้อยก็ตาม ที่ต้องการกรอง อย่าให้เหลือ การใช้บัญญัติก็คือล้างบัญญัติบัญญัติล้างบัญญัติเองอย่าให้เหลือ ถ้ารู้สึกว่าบัญญัติไหนใช้ลงไปแล้วเนี่ยกล่าวลงไปแล้วมันยังเหลืออยู่เขายังจับต้องได้อยู่ก็ให้ ล้างบัญญัตินะ อย่าเสียดายบัญญัติ ใช้บัญญัติไหนขึ้นมาก็อย่าหวงบัญญัตินั้นอย่าเสียดายในบัญญัตินั้น คิดว่าพูดอย่างเงี้ยถูกแล้ว ก็จะหวงไว้เสียดายไว้อย่าทำลายทิ้งอันเนี้ยผิดพลาดเลย ถูกไม่ใช่ตรงนี้ถูก ถึงจะพูดตรงก็ไม่ใช่ตรงที่ตรงต้องล้างต้องกล้าล้างทิ้งในบัญญัตินั้น ไม่งั้นมันก็ไม่สามารถตรงตามเนื้อหาได้ เพราะเนื้อหามันก็ไม่มีอยู่แล้วทั้งมีทั้งไม่มี ดังนั้นถ้าเราจะกล่าวบัญญัติชนิดไหนขึ้นมาก็บัญญัติชนิดนั้นต้องสลายบัญญัติชนิดนั้นเอง บัญญัติที่ไม่เอาบัญญัติบัญญัติที่ล้างตัวบัญญัติ ผู้ฟังก็จะไม่สามารถจับเอาไป เป็นสังสวัสดิบัญญัติ แต่ถ้ากล่าวไปแล้วเนี่ยมันยัง มันยังไม่หมดจด มันยังเป็นรูปเป็นร่างที่เขาสามารถจับต้องได้โดยสัญญาแล้วก็คงไว้แบบนั้น เราก็ต้องล้างใหม่ ปรับการใช้บัญญัติล้างบัญญัตินี้ใหม่ อย่าให้เหลือ ถ้าประโยคนั้นเหลือก็พยายามอย่าให้มันเหลือในประโยคนั้นพูดยังไงได้มันสลาย ในประโยคที่เรา ประโลกขึ้น ต้องกลั่นกรอง ยังไม่เอาแม้กระทั่งตัวไม่เอาเองก็พูดได้ แต่เวลาที่คนเอาไปใช้ระลึกไปใช้นุสติเนี่ย มันก็ไปเกาะ เกาะในการระลึกนั้น นี่เราก็จะล้างยังไง ก็ ไม่เอาก็ไม่ใช่อะไรในเอาในไม่เอาเลยสีมันต้น ไม่ใช่แค่ไม่เอามันทั้งเอาทั้งไม่เอาไม่ใช่แค่ไม่เอาแม้กระทั่งตัวไม่เอาดี เราต้องบทละเอียดเลยอย่าให้เหลือ ไม่เอาก็ไม่ใช่อะไรในเอาไม่ใช่อะไรในไม่เอานะ เออมันจะได้ไม่เอาซ้อนตัวไม่เอาจริง มันจะได้ไม่เอาซ้อนตัวไม่เอา ไอ้ตัวไม่เอาเนี่ยมันก็ยังเอาตัวไม่เอา ไม่เกี่ยวก็ไม่ใช่อะไรไม่เกี่ยวไม่เกี่ยวไป เพียงนี้หนึ่งต้น ไม่ยึดก็ไม่ใช่อะไรไม่ยึดไม่ยึดไป ว่างก็ไม่ใช่อะไรนะว่างไม่ว่างไปแค่นี้แหละคนก็ไม่จ้องจะไปเอาว่าง ไม่จ้องจะไปเอาว่างถ้าเกิดไม่ว่างไม่ว่าง ต้องกล้าล้าง ดังนั้นบัญญัติทุกบัญญัติอุปโลกมาแล้วอย่าเสียดายธรรมะของพระองค์เหลือแค่ประโยคเดียวก็ยังเป็นสังควัตในประโยคเดียวนี้เรียกว่าพระไตรปิฎกทั้งตู้นี้ให้เหลือทั้งประโยคเดียวก็อย่าให้เหลือ ถ้าเหลือเมื่อไหร่ก็นั่นแหละประโยคนั้นจะเป็นสังควัตเลย เพราะท่านก็ไม่ได้เอาอีก แต่บางครั้งก็ตีไม่แตก บทไม่ละเอียด ติดความเคารพติดความศรัทธา ไม่กล้าละทิ้ง ติดความเคารพติดความศรัทธาแล้วก็เกิดความเสียดายของแหนไม่กล้าที่จะ ละทิ้ง ในสิ่งนั้น ตรงนี้มันก็เลยกลายเป็นความอาลัยอาวรณ์ในคำสอน อาลัยอาวรณ์ในธรรมมันก็เลยกลายเป็นสังควัตใน
所以这些
ไอ้คนรุ่นหลังแล้วจับต้องในลักษณะนี้จับเอาถือเอาก็เรียบร้อยจะเป็นสังควัตเนี่ย เวทนามก็เยอะตามซ้อนครับ นี่เป็นอย่างนี้ ถ้ามัน เอานิดเดียวในสิ่งที่ท่านดำรัสตรัสกล่าว
要反经典。
มันก็ไม่สามารถจะหมดจดได้ แค่นั้นเองมันก็ไม่สามารถจะหมดจด เมื่อเวลาฟังต่อหน้าพระครับมันก็หมดจดตามเพราะท่านก็ไม่ได้ โอ้ไม่ควรยึดก็ก็ตัดนะ บอกว่าไม่ใช่สิ่งที่ติดเขาเขาว่าตามไป
说氛围。
ใช่ แล้วเนื้อหาท่านก็รองรับการเทศน์หนึ่ง ก็เลยเป็นพลัง มันก็เลยเป็นพลังหมดเฉียให้กับผู้ฟัง ฉะนั้นเราจะกล่าวประโยคไหนที่มันเป็นเนื้อหาตรัสรู้ในประโยคนั้นก็เนื้อหา ก็รองรับกันกับ แต่บางคนเมื่อกล่าวไปก็เป็นเนื้อหาไปด้วย ใช่ไหมมันก็ผิด ใช้ตรงๆก็เป็นเนื้อหาไปด้วย มันก็ต่าง คลายคลื่นคลายไป หลุด หลุดที่นี้ตัวหลุดไป มันก็เป็น นั้น แต่นั้นก็ไปบอกแต่ก็ กลั่นกรองการใช้บัญญัติ อย่าเยอะ เพราะน้อยก็ต้องไม่เหลือไม่ต้อง ประโยคเดียวก็ต้องไม่เหลือในประโยค การกรองการใช้บัญญัติแบบไม่ต้องอะไรอววรในบัญญัติ ใช้บัญญัติแต่ไม่ต้องเสียดายบัญญัติเรียกว่าบัญญัติล้างบัญญัติบัญญัติล้างบัญญัติ ไม่ต้องมาเป็นรูปเล่มแล้ว ถ้าถึงขนาดต้องมาเป็นรูปเล่มนั่นนี่แล้วตัวนี้มันเกี่ยวกับการตัวการเอาแล้ว มันเป็นโลภะไปแล้วนี่คือ ใช้กันบัญญัติกันแบบไม่ต้องเสียดายบัญญัติ ผู้ฟังเองก็จะได้ตามนี้ ไม่ไม่จับเอาแต่ก็ไม่ได้อะไรเลย